สาปคฤหาสน์บทที่12นินวดีสวนทางกับลำพาที่หน้าสนาม ดูเหมือนลำพากำลังจะเดินไปหาคุณเล็ก นินวดีคิดว่าจะยิ้มให้ แต่เมื่อเห็นกิริยาเชิดหน้าของอีกฝ่าย เธอจึงรีบระงับกิริยาเป็นมิตรเสียทันที ฝ่ายลำพาเดินสวนกับพี่เลี้ยงสาวของนาลินีไปแล้วเกิดสะดุดตา เพราะท่าทางบุคลิกของนินวดี ดีเกินกว่าที่จะเป็นเพียงคนใช้ธรรมดา จึงได้หันหลังกลับ นี่เธอ นินวดีเองก็ชะงัก เรียกดิฉันหรือคะ ลำพาพยักหน้า เธอ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย เธอคงไม่ใช่คนใช้ใหม่นะ ท่าทางดีนี่ คนใช้ นินวดีลากเสียงสูง ฉันว่าเธอไม่ใช่คนใช้หรอก หรือว่า ลำพาทำท่าคิด ราวกับนินวดีเป็นบุคคลที่สำคัญมาก จนนินวดีเองก็นึกขันท่าทางของอีกฝ่าย หรือว่าเธอเป็นพี่เลี้ยงคุณเล็ก คราวนี้นินวดีพยักหน้า คุณเดาถูกแล้วค่ะ เมื่อนินวดียอมรับ ลำพาก็เลยจ้องหน้าเธอเขม็งอย่างพินิจพิเคราะห์ หญิงสาวตรงหน้ามีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ น่ารัก ท่าทางปราดเปรียว ปราศจากเครื่องสำอางแต่งเติม จึงดูเป็นธรรมชาติ ผิดกับเธอเอง ที่สวยเด่นหรู เพราะแต่งหน้าครบชุด ยามล้างเครื่องสำอางออก จะไม่มีทางสู้สตรีตรงหน้าได้อย่างแน่นอน ความรู้สึกอิจฉาพุ่งพล่านอย่างระงับไม่อยู่ อะไรไม่รู้ ทำให้นึกสังหรณ์ใจกลัวพี่เลี้ยงสาวคนนี้จะมาแย่งในสิ่งที่เธอรัก ลำพาฝืนยิ้ม แหม ฉันเดาเก่งเหมือนกัน มาอยู่นานแล้วหรือคะ 2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ นินวดีตอบอย่างแกนๆ เพราะไม่ชอบหน้าลำพาตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้ว คิดจะอยู่นานไหมคะ ลำพาถามยิ้มยิ้ม อย่างน้อยเธอก็ยังเป็นต่อ เมื่อเธอรู้ว่าไม่มีพี่เลี้ยงคนใดอยู่นานเกินเดือนได้สักคนเดียว ก็คงราวๆสักปีหรือ2 ปีละค่ะ ไม่แน่นะคะ ถ้าพอใจอาจจะอยู่จนตายก็ได้ นินวดีตอบไม่ห้วน แต่ก็ไม่นุ่มนวล หากแต่ออกจะยั่วยวนอย่างเห็นได้ชัด เธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ เพราะประโยคที่นินวดีตอบทำให้ใบหน้าซึ่งฝืนยิ้มแฉล้มเปลี่ยนเป็นบึ้ง และแววตามีแววเยาะเย้ย อยู่ตลอดชีวิต ตาย เธอพูดออกมาได้อย่างไรนะ เป็นสาวเป็นนาง ไม่คิดจะแต่งงานหรือไง นินวดียิ้มยั่วอย่างอ่อนหวาน กล่าวเป็นปริศนา หนุ่มๆในบ้านนี้มีตั้งหลายคน ลำพามองนินวดีตาแทบลุกเป็นไฟ เธอหน้าด้าน นินวดีหยุดยิ้ม เชิดหน้าเดินไปทันที หากแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะห่างจากเธอไปราว 4-5 ก้าว นาวินณเวียงราชยืนอยู่ตรงนั้น นินวดีมือเย็นเฉียบ ไม่เห็นสายตาประมุขเวียงราช หยามหยัน ดูถูกดูแคลน เธอไม่มีเจตนาจะพูดประโยคนั้นออกไป ตั้งใจจะยั่วลำพาเท่านั้น แต่เขาก็ได้ยินจนได้ หนุ่มๆในบ้านนี้ตั้งหลายคน แม้แต่คนโง่ก็ต้องเข้าใจความหมาย นินวดีตัดสินใจเป็นคนขึ้นตึกไปด้วยท่าทางอันสงบ ลำพาเดินมาหานาวิน พี่เลี้ยงคนใหม่ของคุณนาลินีเหรอคะ นาวินพยักหน้า ชื่ออะไรคะ นินวดี ชื่อออกเพราะ แต่วาจากิริยามารยาทจะต้องหัดอีกมาก เวลารับไปทำงานทำไมไม่เลือกให้รอบคอบล่ะคะ เธอเป็นเพื่อนสนิทของนาลิน อ๋อ เพื่อนคุณนา ความจริงลำพาคิดว่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อนาวินบอกว่าเป็นเพื่อนนาลิน เธอก็ชะงักไม่กล้าพูด เกรงจะกระทบกระเทือนถึงนาลินด้วย ชาญกลับมาถึงคฤหาสน์เวียงราชใน1 ชั่วโมงต่อมา นินวดีและนาลินพาชาญไปทำความรู้จักกับคุณเล็กและครูอภิญญาก่อน ชาญและครูอภิญญาแลกรอยยิ้มและทักทายกันตามมารยาท นาลินีจ้องมองจนผิดปกติ อาจเป็นเพราะเธออยู่แต่รั้วคฤหาสน์เวียงราช ซึ่งมีผู้ชายไม่กี่คนจะย่างกรายเข้ามา ชาญเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ตรงรอยยิ้ม เขาไม่ใช่คนรูปหล่อแบบนาวินหรือนาคอน แต่ยามยิ้มบ่งบอกถึงความจริงใจ อาจเป็นเพราะเขาเป็นนักกีฬา นิสัยจึงออกจะเป็นคนกันเอง ร่าเริงและน่าคบค้าสมาคม ชาญเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาเป็นคนไม่มีความเดือดร้อนในชีวิต ฐานะทางบ้านดี การศึกษาสูง อนาคตมองเห็นอยู่แล้วว่าไปไกล ชายหนุ่มรู้สึกสงสารนาลินี เขานึกเปรียบเทียบตัวเขาเมื่อวัยเท่าขนาดเด็กสาว ป่านนี้คงกระโดดโลดเต้นเล่นกีฬาสารพัด ผิดกับเด็กสาวตรงหน้าที่ดูเงียบเหงาและเสื่องซึม ชาญก็เหมือนกับคนหนุ่มทั้งหลายที่มีไฟในตัว และมีความคิดคล้ายนินวดี ในการที่จะเปลี่ยนนาลินีให้กลายเป็นเด็กร่าเริง แม้จะมีเวลาเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆก็ตาม นาลินแนะนำกับน้องสาวว่า ชาญเป็นอดีตนักกีฬาเอกของมหาวิทยาลัย นาลินีสนใจมาก ถามว่า เล่นกีฬาอะไรคะ หลายอย่าง แต่ที่พี่เล่นประจำและชอบมากที่สุดก็คือฟุตบอล เล็กชอบดูฟุตบอล ดูเขาแข่งขันทางโทรทัศน์บ่อยๆ คุณเล็กชอบกีฬาหรือ ชาญถาม ค่ะ ชอบ แต่น่าเสียดายที่เล็กไม่มีทางที่จะได้เล่น ชาญทรุดตัวลงนั่งยองๆอยู่หน้านาลินี กล่าวว่า ทำไมคุณเล็กจะเล่นกีฬาไม่ได้ เด็กสาวทำตาโตอย่างฉงน ชาญกล่าวต่อไปว่า คุณเล็กรู้ไหม เขามีการแข่งขันกีฬาระหว่างคนพิการด้วยกัน คุณเล็กสามารถแข่งกีฬาได้ตามประเภทที่ชอบ แต่พี่ใหญ่ไม่มีทางให้เล็กออกนอกคฤหาสน์เวียงราช ออกไม่ได้ก็เล่นมันอยู่ภายในสวนนี่แหละ เด็กสาวเบิกตากว้างอย่างตื่นเต้น จริงๆเหรอคะ ชาญพยักหน้า พี่จะเป็นคนคิดเกมขึ้นมา แล้วให้คุณเล็กแข่งกับพี่นินพี่นา หรือแข่งกับคุณครูดีไหม ดีค่ะ แต่ต้องไม่ใช่วันนี้ เพราะตอนนี้คุณเล็กมีหน้าที่เรียน นารินพูดแซงขึ้นว่า เอาล่ะ เมื่อชาญบอกว่าตอนนี้น้องเล็กต้องเรียน พวกเราก็ไม่ควรรบกวนเวลาสอนของครูหรือพิญญานานนัก น่าจะพาชาญไปหาพี่ใหญ่ ไปกันเถอะ ชาญ นินวดี และนาริน แยกตัวจากครูและศิษย์ที่ทำหน้าที่เรียนและสอนตามปกติ นินวดีปฏิเสธที่จะเข้าไปพบนาวิน เพราะกลัวจะมองหน้าเขาไม่สนิทนัก เพราะความคะนองอยากจะยั่วลำพาแท้ๆ ทำให้พูดอะไรโดยไม่ยั้งคิด นินวดีบอกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่า ทำไมจึงพูดออกไปเช่นนั้น นาวินคงดูถูกเธอไม่น้อย นินวดีคิดว่าเธอไม่แคร์ หากแต่ในส่วนลึกๆกลับเกิดอาการประหลาด นินวดีไม่อยากจะคิดมาก เธอไม่กลัวลำพาเพราะอย่างน้อยลำพาก็แสดงท่าทางไม่เป็นมิตรกับเธอ ก่อนท่าทางหญิงเชิดเชิดนิดๆแบบตัวอิจฉาในจอโทรทัศน์ นินวดีนึกขำ นาวินไม่น่าจะชอบผู้หญิงประเภทนี้เลย ไหนนารินเคยบอกว่า นาวินเป็นคนหัวโบราณ ผู้หญิงในอุดมคติควรจะเป็นแบบเรียบร้อย อ่อนโยน เหมือนนางในวรรณคดี แต่นี่ลำพาผิดกันดำกับขาว มัวแต่คิดอยู่ได้ เรื่องส่วนตัวเรื่องหัวใจของคนอื่นแท้ๆ ทำไมเธอจะต้องเดือดร้อนไปด้วย นารินและชาญกลับออกมาด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก นารินขอให้วนินวดีช่วยพาชาญไปห้องพัก ซึ่งอยู่ติดกับห้องของเธอ ส่วนตัวเองขอไปทำธุระ เมื่อถึงห้อง ชาญทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างเงียบขรึม นินวดีนั่งบนเก้าอี้ มองกิริยาของชาญด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เขาคงได้รับการต้อนรับที่เย็นชื่นจากเจ้าของคฤหาสน์ เหมือนกับที่เธอเคยได้รับมาก่อนเป็นแน่ เป็นอะไรไปจ้าชาญ ชาญสปริงตัวลุกขึ้นนั่ง จ้องหน้านินวดีถามว่า บ้านนี้เขาต้อนรับแขกด้วยหน้าตาบึ้งตึงกันแบบนี้หรือ นินวดีพยักหน้า อย่าไปถือสาเลย ตั้งแต่นินมาอยู่ที่นี่ยังไม่เคยเห็นรอยยิ้มของเจ้าของบ้านเลย เหรอ ชาญเพิ่งจะยิ้มออก เออ นินไม่ได้โกหกหรอก นั้นแล้วไป นึกว่าผมจะแย่แล้ว อยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ต้อนรับ อย่าไปพูดให้นาได้ยินเชียวนะ ว่าพี่ชายของนาน่าไม่รับแขกหรอก แต่ผมเห็นผู้หญิงอีกคน ใครนะ เห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใสกันดี อ๋อ คุณลำพา คงเป็นคนรักของคุณนาวิน เหรอ สวยดีนะ เฉียวด้วย สนเหรอ นินวดีถามพร้อมกับค้อน ตายเพิ่งจะเห็นนินค้อนผมวันนี้ คงไม่หลอกให้ผมดีใจว่านินหึงหรอกนะ นินวดีค้อนอุโมงค์ยิ้มแห้งๆบ้าเราเป็นเพื่อนกันนะอย่านอกเรื่อง เอะอะเราก็เป็นเพื่อนกันนะเราเป็นเพื่อนกันนะ ชาญดัดเสียงเล็กๆล้อเลียนนินวดีแล้วบอกต่อว่า เพื่อนเขาเปลี่ยนเป็นแฟนกันกี่คู่แล้วรู้ไหม เสียวอย่าลืมว่าตัวเป็นนักกีฬาเก่าน้ำใจนักกีฬายังครบดีเหรอ นินวดีว่า เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับนักกีฬาด้วย เกี่ยวสิอย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลยชาญ ชาญจะอยู่กี่วัน นินวดีเปลี่ยนเรื่อง ยังไม่ทันอยู่จะไล่แล้วเหรอ เปล่าบ้านไม่ใช่ของนินนินไม่มีสิทธิ์ไล่ คิดว่าจะอยู่สักอาทิตย์อยู่นานไม่ได้หรอกเกรงใจนา ดีเหมือนกันนินจะได้ฝากจดหมายและเงินเดือนไปให้ป้าด้วย ไม่ต้องฝากหรอกนินเอาไปให้เองเถอะ นิน ใครว่าอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วผมจะกลับคนเดียวล่ะ ผมจะพานินกลับไปด้วย นารินชะงักมือที่จับลูกบิดประตู เปลี่ยนใจทันทีที่ได้ยินประโยคหลังของชาญ เธอหมุนตัวกลับเดินจากออกมาด้วยท่าทางเสื่องซึม จบบทที่12